เบิ่งได้จ้าพี่น้องได้ทุกตาทุกตาเลยจ้าเบิ่งได้ค่ะได้บักหลายนึงจ้า นี่ค่ะอีกหัวหนึ่งค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ย สวัสดีค่ะครอบครัวลอยสนั่นค่ะจ้าเมื่อนี้เพ่นกะสิพามายามมองในช่วงเช้าๆนะจ้าหลังจากที่เมื่อวานที่เพ่นมายามตั้งสองรอบก็ได้หลายหลายเลยจ้าจ้ามาเบิ่งค่ะมื้อนี้ว่าเฮาสิได้หน่อยได้หลายส่ำใดเนาะจ้าน้ำขึ้นจ้าพี่น้องน้ำขึ้นบักหลายเลยจ้าจนนาท่วมฝายน้ำล้น ท่วมสุกหม่องเลยจ้ามาจนนาหามองว่าพอเนาะค่ะจ้าไปเบิ่งน้องกันเนาะจ้าว่ามื้อนี้เฮาสิได้ได้หน่อยได้หลายส่ำใดเนาะจ้าเนาะ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะจากหลังจากที่เพ่นผ้ามาใส่หมองหมู่บ้านสองรอบค่ะมื้อนี้เป็นรอบที่สามเลยจ้าค่ะมา กู้เลยค่ะมื้อนี้น้ำขึ้นจ้าพี่น้องค่ะอันนี้อันนี้เป็นตาฟังเนาะค่ะเป็นฟังไหมค่ะหลังจากที่ฟังที่เมื่อวานเพ่นไทยเบิ่งลึกๆเนาะค่ะเบิ่งเนี่ยพูนมาจนว่าหามองว่าเห็นเด้อพี่น้องจนว่าตกใจคิดว่าคิดว่ามองอ่ะสิหายไปกับน้ำแล้วเนาะค่ะเห็นเห็นฟังบ่จ้าน้ำมันถ่วมมันหลวดแล้วเนาะ เห็นบ่จ้า หลังจากฝนตกแห้งงานมือขึ้นกับตกมดขึ้นตกรวมทั้งหมดสามมือสี่มือพนละจ้ามือนี้ก็ยังลิ่นๆอยู่เด้อจ้านี่ จ้าอันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆเนาะค่ะเนาะเพ่นผ้ามายามมองเนาะจ้าอันไอ้น้อยกำลังยามกู่เป็นนั่น หัวสุดท้ายแล้วจ้าพูดเรากู่อยู่ไกลๆผลใจเห็นบ่จ้าอยู่รอฟังผลค่ะ ไอ้น้อยกำลังเอาขึ้นมาจ้าเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันเนาะจ้า มาละจ้าค่ะมามาละจ้ามาละจ้า ถ้าเบิ่งทะเลาะลุ้นกันเนาะจ้าว่าสิได้หน่อยได้หลายส่ำใด เบิ่งได้จ้าพี่น้องได้ทุกตาทุกตาเลยจ้าเบิ่งได้ค่ะได้บักหลายนึงจ้า นี่ค่ะอีกหัวหนึ่งค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ยโอ้ย พูดอะได้ทุกตาเลยจ้าหมานคักหมานแน่จ้า อันนี้ปลาหลดได้หอดปลาหลดดำ นี่จ้า อันนี้หัวที่สามเนาะค่ะเนาะหัวที่สามแต่หลายจ้า นี่นี่อีกอันหนึ่งค่ะนี่อีกสองสองหัวใส่หาหัวจ้ามื้อนี้แต่บักหลายหนึ่งคุณอันนั้นกำลังดินดินอยู่ตัวนั้นอันจับมาเบิ่งให้หน่อย ตัวนั้นได้หลายวะ ตัวนี้เป็นมองใหญ่ตัวนี้ก็ว่าถือปานใดดอก จะเบิ่ง โอ้ จะเบิ่ง โอ้ตัวนี้เด็ดจักตัวนี่ ตัวนี้ได้สามตัว แต่ว่าหันบ่ใหญ่ปานใด เอามองใส่ถุงข้าจ้าจะได้กลับบ้านแล้วจ้าบัดนี้ นึกว่าเสียเอามองบ่ได้จ้า ไปย่างกับมีแต่ขี้ตุ่มเด้อพุ่นนะ กลับบ้านก่อนจ้าพี่น้อง กลับบ้านก่อนจ้ายามเสร็จแล้วจ้ามื้อนี้หมานอยู่ค่ะค่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นนำเด้อจ้าเด้อ ค่ะกลับบ้านก่อนจ้า ขอบคุณค่ะสำหรับอ่าการชมคลิปเนาะจ้าเนาะ